สิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ Shiba Inu เนี่ยราคาขึ้นก็ขึ้นไม่สุด มันเกิดจากสาเหตุความน่าเชื่อถือนะครับทำให้รายย่อยไม่มีการซื้อชิบะเพิ่มนักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากนักต้มตุ๋นนะครับที่ทำโดยการสแกมทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดหลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ COIN NEW MOON
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ชิบะเจอปัญหาใหญ่เลยนะครับ ปัญหาคือเรื่องของค่าธรรมเนียมนะแพงเนื่องจากอยู่ในเชนของ Ethereum นะครับ ฉะนั้นบางคนเนี่ยก็เลยเข้าใจผิดนะครับ ก็คิดว่าจะใช้ช่องทางอื่นในการโอนนะครับ แล้วก็มีคนใช้ความเจ้าเข้าใจผิดเนี่ยของคนใช้เนี่ยของ user เนี่ยในการโอนนะครับ โดยใช้เครือข่ายอื่นนะครับ ที่เป็นกระเป๋าเนี่ยปลายทางนะครับ คือหลอกให้โอนนะครับฉะนั้นข้อมูลเนี่ยไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามีผู้ถือประมาณ 5,500 รายเป็นผู้เสียหายนะครับใน PeckShield นะครับ ได้ประกาศเกี่ยวกับโทเค็น Shiba Inu บนบล็อกเชนของ Tron นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าบัญชีเนี่ย Honeypot นะครับสำหรับลูกค้า Shiba Inu ได้ย้ายทรัพย์สินไปนะครับ แล้วเกิดการสูญหายเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นการสูญหายเนี่ยเทียบเป็นมูลค่าประมาณ 60 ล้านเลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ Shiba Inu เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ยังไม่มีใครนะครับ กล้าเข้าเอามาเข้าในกระดาน หรือมีการย้ายต่างๆ สังเกตได้เลยนะครับวาฬ Ethereum ซื้อใน Uniswap เราก็เก็บไว้ในของตัวเองนะครับ รอโรบินฮูดเท่านั้นเองนะครับ หรือว่ารอจังหวะที่เหมาะสมที่จะเข้ามาเล่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยแหละเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ เรื่องของการโอนย้ายอะไรต่างๆเนี่ย Shiba Inu ตอนนี้มีปัญหาอย่างมากเลยนะครับ จนทำให้สำหรับลูกค้าเนี่ยเกิดความหวาดกลัวนะครับ แต่ว่าเราเห็นนะครับว่าช่วงนี้ Shiba Inu เนี่ยมีการขยับตัวจริงนะครับ แต่การขยับตัวไม่มากนะครับ จากการปรับขึ้นที่ราคา 2,300 เนี่ยในช่วงราคาที่มันลงสุดๆนะครับ แล้วก็ปรับขึ้นมาถึง 2,800 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกันเนี่ยระหว่างชิบะกับโฟกี้นะตอนนี้โฟกี้นะครับกลับมีการปรับตัวได้ดีกว่า เพราะว่าโฟกี้นะครับอยู่บนเครือข่ายของ Binance Smart Chain นะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าโฟกี้เนี่ยอยู่บนเครือข่ายของ Binance Smart Chain Binance Smart Chain ข้อดีนะครับ คือ เรื่องของความถูก นะ ความถูกนะครับ เรื่องของการโอนค่าธรรมเนียมเนี่ยมันถูกนะครับ มันถูกกว่านะครับ แล้วก็การโอนเนี่ย มันเป็นที่ น่าล่อตาล่อใจมากกว่า ฉะนั้นช่วงนี้วาฬเลยกลับไปเล่นโฟกี้แทน สังเกตนะครับ โฟกี้อ่ะเมื่อประมาณ วันที่แล้วเนี่ยยังอยู่แค่ 3,000 เอง ตอนนี้ขึ้นมา 4,000 กว่าแล้วอ่ะนะครับ เนื่องจากว่า เราจะทำให้เห็นนะครับว่าเครือข่ายเนี่ยของชีบะเนี่ยมันมีข้อจำกัดจริงๆในการโอนด้วยกันตอนนี้ ทำให้วาฬนะครับไม่กล้า ทำการโอนมาก นะครับ เนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้ชีบะเนี่ยมันมีการขยับราคาน้อยกว่าโฟกี้ในช่วงนี้นะครับ และก็ส่วนหนึ่งก็เป็นกลไกของการเก็งกำไรในตลาดด้วยนะครับ ก็ย้ำเตือนเอาไว้นะครับว่าช่วงนี้ก็ถือไว้นานๆหน่อยละกันนะครับ เพราะมีลูกค้าที่เสียหายนะครับ จากการสูญหายของการโอนย้าย transaction เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นข่าวพวก fake news ด้วย นะครับ แต่ก็เราก็เห็นแล้วแหละนะครับว่า มันไม่ใช่เหรียญเดียวที่มีปัญหานะครับ เหรียญที่มีปัญหาก็ Baby Doge ด้วยนะครับ ที่ มีการระบุต่างๆเอาไว้นะครับ ในเรื่องของ transaction ที่เกินนะครับ รวมถึงชิบะที่ ตอนนี้เขาก็ได้โทษทาง Coin Market Cap นะครับ ที่ให้รายละเอียดต่างๆเอาไว้เนี่ย ซึ่งเป็นข้อมูลที่ ถ้าผมพูดคือเป็นข้อมูลที่ไม่ได้เป็นข้อมูลจริงๆนะครับ เนื่องจากเครือข่ายเนี่ย ที่ Coin Market Cap นะที่ได้ระบุในเหรียญชิบะเนี่ยมีเครือข่ายทอนด้วยนะครับ ต้องอย่าลืมว่าเครือข่ายทอนเนี่ยไม่ได้เป็นเครือข่ายที่ชิบะได้ทำการพันธมิตรนะครับ หรือว่าร่วมกับทอนอยู่นะครับ ฉะนั้นทำให้ลูกค้าหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ ต้อง 5,500 รายเข้าใจผิดว่า ชิบะเนี่ยสามารถโอนผ่านช่องทางของเครือข่ายของบล็อกเชนของทอนได้นะครับ อันนี้เป็นเหตุ ที่ตอนนี้ยังเป็นข้อกล่าวหาอยู่ระหว่าง Coin Market Cap กับชิบะนะครับ และชิบะก็โทษว่า Coin Market Cap เนี่ยเป็นตัวทำให้ ราคาของ Shiba Inu นะครับ มันไม่ได้เป็นไปตามนั้นเท่าไหร่ นะครับ ที่มันเกิดขึ้นนะครับณช่วงนี้ที่ ที่มันเกิดปัญหามากๆนะครับ น่าจะเป็นการซื้อของชิบะนั่นแหละนะครับ วาฬก็มาซื้อเยอะ คนก็เข้ามาซื้อเยอะมากขึ้นนะครับ คนก็มาใช้เยอะ คนรับเหรียญชิบะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยิ่งรับมากนะครับ เครือข่าย พวกอีเธอเรียมเนี่ยก็ค่าแก๊สก็แพงมากๆเลยนะครับ รวมถึงคนเข้าใจผิดเรื่องของค่าเรื่องของบล็อกเชนของทอนด้วย อันนี้แหละครับคือปัญหาใหญ่เลยที่ชิบะไม่มีการขยับราคาใดๆนะครับ หรือว่าไม่มีการขยับราคามากนะครับ เพราะว่าวาฬเนี่ยเขาก็กลัวเสียค่าแก๊สเยอะ แล้วก็การย้าย transaction นะครับ มันก็มีข้อมูลที่ไม่ได้เป็นความจริงอยู่นะครับทำให้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เสี่ยงนะครับ ที่จะ คนตัวใหญ่ๆนะครับ ที่จะเอาชิบะเข้ามาลงทุนใน transaction นั่นเอง ในกระดานเทรดนั่นเอง เอาละสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ แต่ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Crypto Wednesday Community เรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับ ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับ เรามีกลุ่มชิบะนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เหรียญ Starnet นะครับ ราคาใกล้เคียงกับชิบะเลย และในไตรมาสที่ 2 นี้ของปีนี้มีโรดแมปต่างๆ ที่สำคัญ 3 อย่างด้วยกันนะครับ 1 คือตู้กดน้ำ กับขนมนะครับ ที่เป็น ตู้กดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-commerce อย่างที่2นะครับ เราก็อย่างที่ 3 คือปล่อยสินเชื่อปล่อยเงินกู้ เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ ใครอยากจะลงทุนก็ลองทักเข้าไปที่เพจ แล้วเดี๋ยวผมจะส่ง ลิงก์กับ QR code เข้ากลุ่มให้นะครับ เพราะว่า ต้องศึกษาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อตามคำพูดของผมแล้วลงทุนไปเลย ศึกษาก่อนทำความเข้าใจมันก่อนนะครับ และคุณจะลงทุนในสินทรัพย์ถูกต้องตามความเข้าใจของคุณและความรู้ของคุณด้วยสำหรับวันนี้เราหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และ การลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon